สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้ถ่ายหลังจากที่เรากลับจากเมืองโบราณแชงกรีลาเพราะว่ามะนาวน็อก หมดสติไปเลย เพราะว่าออกซิเจนต่ำมาก ก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อให้ทุกคนมาเช้าวันใหม่เลย วันนี้ก็มาอยู่ที่ลี่เจียง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนที่เป็นวัดรามะ ด้านหลังตรงนู้น วันนี้ก็คือจะต้องพกออกซิเจนติดตัวเลย เพราะว่าอากาศวันนี้เย็นมาก แล้วก็เพิ่งฟื้นจากความคิดแบบโอ้ ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็แบบบ้านหมุนเลยอ่ะ มันเป็นเพราะว่าแบบอากาศข้างบนมันต่ำแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยวพาไปดูข้างบนกัน ไปลุยต่อได้ แล้วก็มีเดินขึ้นวัดอีกนิดหน่อยประมาณ100 กว่าขั้น ไม่ต้องเป็นห่วงวันนี้จะเดินช้าลง ไม่วิ่ง แล้วก็ถ้าไม่ไหวจะนั่งพักและสูบออกซิเจน วันนี้ดีแล้ว ก็พยายามแบบค่อยๆไป อากาศตอนนี้ก็แบบ0 องศาค่อนข้างเย็น โอ้ สูงอยู่นะน่ะ สูงมาก ถ้าไม่ได้ออกซิเจนจากคุณลุงคุณป้าช่วยไว้นะ ก็คงตุย ตั้งแต่เช้ามืดตอนตี 4ก็เกือบจะขิตอีกหนึ่งรอบ ช่วงทุ่มหนึ่งใช่ไหมอาการก็แย่ลง แล้วก็กลับมาพักที่โรงแรมดีขึ้น เสร็จปุ๊บก็นอนหลับไปได้สักพักหนึ่งตี 4ก็เป็นเหมือนเดิม สรุปขาดออกซิเจน วันนี้น่าอาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนเลย ขอเวลาเดินขึ้นแบบ ไม่อธิบายเยอะเพราะมันจะเหนื่อย โอ้โหบันไดชันเหมือนกัน ค่อยๆไป ไปกันต่อ ตอนขอพรให้ถอดแว่นตาแล้วก็หมวกด้วย เดินขึ้นมาถึงแล้วก็วนซ้าย วันนี้ลุยเดี่ยวไม่ได้ต้องเกาะกลุ่มกับพี่ๆเขาไว้ เพราะว่าเผื่อ น็อกไม่มีคนดู ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปขอพรกันข้างใน โอ้วิวข้างล่างสวยมากเลยทุกคน ว้าว ไกลๆเขาๆตรงนั้นอะ นั่นๆตรงนี้เป็นภูเขาหิมะ สวยมาก นู่นเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะ ไปเดินขึ้นไปข้างบนกัน แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะ โอเคทุกคน เราเข้ามาถึงข้างในแล้ว ตอนที่จะไหว้สักการะขอพรนะ ก็ต้องถอดหมวกกับแว่นออกด้วย นี่ก็ถอดออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไหว้ขอพรกัน เราเข้ามาคือมันเหมือนแบบอารมณ์ประมาณถ้าพูดเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายก็เหมือนแบบมี3ศาลาอันนี้เป็นศาลาที่2เมื่อกี้ที่เข้าไปที่เรารับกำไร ตัวนี้เป็นศาลาแรก ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งจะมีทั้งหมด3ที่เรียกว่าศาลาแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวให้ดูด้านบน นู่น เยอะมากๆ อันนี้เป็น ศาลาที่3แล้วนะศาลาสุดท้าย เดี๋ยวเรา ไหว้พระกันก่อนแบบเร็ว โอเค ไปต่อ คราวนี้ข้างในศาลาที่3นะ ก็จะเป็นฟิลประมาณนี้ นี่ มีอุโมงค์ ตรงนี้ด้วย เขาก็จะมีแบบ เอาเงินมาเหน็บๆกัน แบบขอพรอะไรอย่างนี้ ด้านใน สีสันสดใสงดงาม ครบทั้ง3ที่แล้วนะทุกคน โอเค ไป โอ้ หมุนระฆังขอพรเป็นสิริมงคล ไป หมุนกันแบบรัวๆเร็วๆ3รอบ โอเค ออกซิเจนกระป๋องหมดแล้วนะ เมื่อกี้ทิ้งไปละเหลือแต่น้ำเปล่า หมด โอ้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ถ้ำเสือกระโจนนะคะ ที่ลี่เจียง ถ้าจำไม่ผิดนะ ซื้อค่ะ ซื้อบัตรเพื่อที่จะลงบันไดเลื่อน 70 หยวน ใช่ save ตัวเองไว้ก่อน เผื่อพรุ่งนี้มันไม่ไหว เดี๋ยวเพราะพรุ่งนี้ใช่ พรุ่งนี้มันต้องเดินอีกเยอะก็เลย
เราลงก่อนเนาะ
ใช่ ลงก่อน
เจอกันบนรถ
โอเค
ใช่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ซื้อบัตรลงบันไดเลื่อนด้วยเพราะว่า save ชีวิต 70 หยวน แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไม่ซื้อก็เดินขึ้นลงเองได้นะ ประมาณ 6 ชั้น แล้วเกิดซื้อบันไดเลื่อนก็จะลงบันไดเลื่อนนะ3ชั้น แล้วก็เดินเองอีก3ชั้น เมื่อกี้ฟังคร่าวๆจากบนรถมาก็คือถ้ำเสือกระโจนใช่ปะพี่ไกด์เขาบอกว่ามันมีประวัติว่าสมัยก่อนนะก็คือจะมีนายพรานน่ะมาดักซุ่มยิงเสือแล้วเสือมันก็กระโจนลงไปใน ลำธารในข้างล่างอะแม่น้ำข้างล่างอะมีความกว้างประมาณ 25 กิโลเมตรนะนั่นแหละ ก็เลยเป็นที่มาของถ้ำเสือกระโจนก็คือเสือกระโจนไปในน้ำ แล้วเขาก็บอกว่าด้านล่างยิ่งลงไปลึกใช่ป่ะมันก็จะยิ่งสวยมากๆคือใครที่แบบมาบริเวณเนี้ยยังไงก็จะต้องมาเที่ยวที่นี่ อะไร ขนทั้งตัววันนี้ <laughs> ก็สวย เดี๋ยวค่อยขึ้นมาถ่ายข้างบนเดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างก่อนเพราะว่าข้างล่างเขาบอกว่าสวยมาก ว้าวสวยไหม ข้างบนเป็นภูเขาอย่าดูอย่างสูง บันไดเลื่อนมันมี3ชั้นเมื่อกี้ที่ลงแล้วก็มีอีกนะก็คือเมื่อกี้เราลงมา3บันไดเลื่อนแล้วก็บันไดเลื่อนในที่4สวยมาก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  เราเดินลงไปข้างล่างกันต่อ มันคือแม่น้ำเดียวกันที่เราเห็นจากข้างบนอ่ะแต่เพียงแค่ว่ายิ่งเดินลงมาข้างล่างใช่ป่ะมันก็ยิ่งเห็นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นมันก็จะสวยมากขึ้นไปอีก โอ้น้ำแรงมาก ว้าว อากาศแบบเย็นสบายนะไม่ได้หนาวอ่ะ เดี๋ยวเดินต่อไปอุ้ยลืมถ่ายตรงนั้นเพิ่งเห็นว่ามันมีเสืออยู่ข้างบนตรงนู้นเดี๋ยวไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า ไกลมากไม่เห็นแน่เลย มันมีเสืออยู่ตรงหน้าผานะแต่ว่าเป็นรูปปั้น โอเคเดี๋ยวพาเดินลงไปข้างล่างกันต่อลงไปอีกลงไปเรื่อยๆโอ้ยน้องหมาน้องหมาน้องหมา มันดีกว่าที่คิดไปเยอะมากอะเหมือนที่เคยบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะว่าแบบคิดว่าจีนมันจะสกปรกกว่านี้อะไรเงี้ย รับได้เลยมันไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่ากลิ่น นิดนึงกลิ่นสวนขึ้นมา <laughs> กลิ่นนิดนึงแต่มันก็พอแบบได้อยู่อะไรเงี้ยติดเรื่องเดียวเลยคือเรื่องบุหรี่ สูบบุหรี่จัดมากแบบไม่ว่าจะเป็นที่พักห้องแบบในห้องแบบในโรงแรมอะไรเงี้ยคือแบบสูบในห้องอะไรเงี้ย แบบในรถแบบโอ้ อาจจะแบบนิดนึง ในเรื่องของ บุหรี่ ถ้าคนที่แพ้นี่แบบ บอกเลยว่าน่าจะอาการหนัก เฮ้ย ตรงนู้นก็สวย นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวต้องเดินไปตรงนู้นเลย ฝั่งนู้น โอ้ ข้างในตรงนู้นอย่างเยอะเลย สวยมาก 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 เสือเห็นเสือแล้ว เสือ เห็นวันเสือตัวใหญ่มาก เหมือนจะสุดแค่นี้แล้วไหม น่าจะสุดแค่นี้ อันนี้ทางออกแล้ว โอเค สุดแค่นี้แหละ เพราะเมื่อกี้เดินขึ้นมานี่ทางออกแล้ว สุดแค่นี้แล้วทุกคน ลงมาถึงข้างล่าง ที่เป็นรูปเสือ ตรงเนี้ยก็คือสุดแล้ว เสือ สวยจริง น้ำสวยมากแม่ หมดแล้วไม่มีอะไรละ แค่นี้ นะ หมดแล้ว เพราะอันนี้เป็นทางออกแล้ว ใช่ ชั้นสุดท้ายแล้ว ครบ ลงมาถึงข้างล่าง หมดแล้ว ประมาณนี้ ไปถ่ายรูปเล่นกัน เดี๋ยวแปะรูปไปให้ รูปที่ถ่ายมาก็มีหลาย ๆ ที่ที่ถ่ายมา เดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ดูด้วย โอเค ออกแล้ว เริ่มร้อนแล้วนะ หมดแล้ว เดินครบแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ location ต่อไปเลย แล้วเสร็จแล้วก็กลับไปนั่งรถบัสต่อ บ่ายโมง 20ใช่ค่ะ
อ๋อตอน
ยังเหลือเวลาอีก ไปเจอกันที่โลต่อไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่สวนสาธารณะนะคะ ซึ่งจะมีสระน้ำมังกรดำ ที่นี่ที่เป็น signature นะคะ ลึกถึง 5 เมตรเลย ยาว 750 เมตร กว้าง 200 เมตร ทำไมที่ไทยไม่มีสวนสาธารณะแบบนี้บ้างอะสวนเบญก็แบบก็โอเค แต่ว่า ประเทศไทยเนาะอากาศก็ค่อนข้างร้อน แต่คือแบบดี อากาศเย็นสบาย วิวข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นแบบนะ แล้วก็ข้างในมีสะพาน
等住
อืม โอ้ อ๋อตรงนี้ก็สวยนะ ที่เขาถ่ายรูปกันเยอะ อ๋อ นี่ เห็นวิว ตรงนี้ คือมาอย่างนี้แล้วนึกถึงแบบ หนังแบบ วิทยายุทธอะไรพวกเนี้ยแบบเทพเซียน ปรมาจารย์อะไรพวกนี้ feel แบบ มีกำลังภายใน <laughs> เออ แบบสถานที่ถ่ายทำอะไรแบบเนี้ย ก็แบบ feel นึกถึงสถานที่ถ่ายทำหนังเลยอะเออแบบ ดีที่มาจีนเพราะอะไรรู้ป่ะ อิน ออกจากซีรีส์จีนไม่ได้ ก็เลยอยากมาเที่ยวจีนแค่นั้นเลย แล้วจากนักท่องเที่ยวก็กลายเป็นผู้ประสบภัย <laughs> คนเยอะจังเลย เยอะมากมาก <laughs> เจอแต่คน ก็คือตรงนี้เป็นคือตรงนี้ ตรงที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ที่มันมีสะพาน มันคือสระน้ำมังกรดำเว้ย น่าจะประมาณนี้ เพราะจากที่ดู ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเท่าไหร่ ก็มีแค่สระตรงกลางที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนาะ กับตรงสะพาน อันนี้ก็จะเป็น แผนที่ของ ที่นี่นะคะ สระน้ำมังกรดำ โอเค ไป เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในอีกว่ามีอะไร นี่เดินเข้ามาข้างในแล้วนะ ข้างในโอ้คนเยอะจัง ที่นี่เห็นเขาแบบเอาหมามาเดินเยอะมากเลย โอเค เราจะอยู่ที่นี่จนถึง2 ทุ่ม แล้วก็มื้อเย็นวันนี้จะมีไปกินสุกี้ปลาแซลมอนด้วย <sighs> หลังจากกินอาหาร มันๆ แล้วก็เลี่ยนๆมาหลายมื้อ นี่ก็จะมีต่อ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมี ไปที่เมืองโบราณลี่เจียง เสร็จแล้วก็ไปทานข้าว แล้วก็ค่อยกลับเข้าโรงแรม โอเค ตอนนี้เราเข้ามา ด้านในที่เป็น โอ้ โซนตลาดแล้วนะ โอ้ ตอนกลางคืนน่าจะสวยแน่เลย แบบมันมีโคมสีแดงด้วยอะ คิดว่าสวยตอนเขาเปิดไฟอะนะ เนี่ย สวยชัวร์ ถ้าเขาเปิดไฟตอนกลางคืนอะ ไป มีแบบ ให้แต่งชุดถ่ายรูปได้ด้วยนะ ให้เช่าชุดอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปในเมือง นี่น่ารักไหม อากาศเริ่มดีแล้ว มันเหมือนด้านฝั่งนู้นจะเป็นแบบสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ย แต่ว่าเขายังไม่ค่อยเปิดร้านกัน น่าจะเปิดตอนกลางคืนนะ ตั้งแต่มายังไม่เคยเดินสตรีทฟู้ดเลย เฮ้ย ของเยอะอยู่นะว่าไป ของกินเยอะอยู่ น่าจะเป็นประมาณนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ ตรงกำแพงตรงนั้นก็สวยนะ ฝั่งนู้น นู่น แล้วก็มีเนี่ย เป็นเหมือนกังหันน้ำ ตรงนั้นที่หมุนอยู่ ตรงนู้น ด้านในเมืองโบราณลี่เจียงนะคะ ก็จะเป็นแบบตลาด แต่ร้านก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเช่าชุดนะ เยอะ ร้านเช่าชุดให้ถ่ายรูปอ่ะ ก็มีของกิน มีเสื้อผ้า ก็เป็นตลาด feel นึง เสื้อผ้าก็ไม่เหมือน เพราะว่าเหมือนแบบมันเปลี่ยน มณฑลอะ แบบชนชาติพื้นเมืองก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ชุดประจำถิ่นก็จะแตกต่างกัน ของมันก็เลยจะไม่ได้เหมือนกับ ครั้งก่อนที่เราไป อ่ะ ต้องซื้อที่นาคือแวะทุกเมืองก็คือซื้อที่จะกินทุกเมือง แต่ชอบชุดของเมื่อวานอะที่เป็นแชงกรีล่าชุดแบบน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งคล้ายๆกับ คนที่อยู่บนดอยของไทยอ่ะ เออ
是不会在一生的。
เมืองเริ่มเปิดไฟแล้ว แสงสีคือแบบ โอ้โห เปิดไม่กลัวเปลืองไฟวิวจริง ตั้งแต่เราเดินมาพักหนึ่งใช่ป่ะ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ ตลอดทางเลย ไม่รู้จะซื้ออะไรเลย มันแบบ ซื้อไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ไป เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอีก พักหนึ่ง มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดินเล่นในนี้แล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันที่จุดนัดพบตอน 1 ทุ่มครึ่ง ก็ขอตัวแยกจากพี่ๆเขามาเลย เพราะว่า ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเนาะ ก็เหมือนแบบเดินเที่ยวเล่นเมืองโบราณ จะช้อปปิ้งหรือจะซื้อของอะไรก็ตามอัธยาศัย ก็เดินมาพักแล้วยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเค ไป ฝั่งตรงริมน้ำตรงนี้ก็คือเขาจะแต่งตัวแล้วก็แบบมาถ่ายรูปกันเยอะมาก อารมณ์ประมาณเหมือนแบบไปถ่ายที่วัดอรุณแล้วก็แต่งตัว แต่งตัวแล้วก็จ้างช่างกล้อง แต่สวยนะ แสงตอนเย็นแบบดีมากเลยอ่ะ ดี ไอ้มันจะคนละมุมกับฝั่งเมื่อกี้ที่เราเดินที่มันเป็นตลาดใช่ไหมก็จะแบบมีคาเฟ่เยอะอะแบบร้านกาแฟเยอะเลย หลายร้านเลย ดอกไม้ที่นี่สวยมากเลยอะ มันสดมากดูดิ น้องมีชีวิตชีวาแบบสุด โอ้ยไอ้แมวน้องแมว ไปนู่นแล้ว โอ้ย ตรงนี้ดีอ่ะ แบบถ่ายรูปแบบ เลิศ เดินกลับไปไม่ได้
喂，你好。
ไหน โอ้ยอยากกลับบ้านกับพี่ไหม อุ้ยทำไมมันนุ่มจังเลย ไปแล้วนะไปแล้วนะ เรากำลังจะเดินไปร้านอาหารกันนะคะทุกคนออกมาข้างนอกเมืองโบราณแล้วก็เจอกับถนนใหญ่แล้วก็อนุสาวรีย์ ตรงนี้ สุกี้ปลาแซลมอน น้องยี่หว่าที่เป็นไกด์ท้องถิ่นเขาบอกว่าร้านเนี้ยดังก็ไม่รู้หรอกสุ่มๆเอาเห็นคนต่อแถวเยอะก็ มันน่าจะอร่อยอยู่สรุปอร่อยจริง แล้วก็ร้านนี้ดังด้วย ก็อร่อยจริง โอ้ ชอบตรงที่แบบเวลาตอนกลางคืนอ่ะเขาเปิดไฟแบบว่า ไม่กลัวเลยว่าค่าไฟจะแพงอ่ะคือแบบทุกร้านกระหน่ำเปิดไฟแบบ เปิดไฟอย่างเงี้ยเปิดไฟแบบรั่ว ผิดกับที่บ้านเรา เปิดเยอะมากไม่ได้ค่าไฟแพงขนาดแค่เปิดแอร์คิดแล้วคิดอีกแต่ก็ไม่เปิดก็ไม่ได้เพราะว่าร้อนตับแตก อยากให้ที่ไทยอากาศเย็นแบบนี้จังเลย เอาอากาศกลับบ้าน ข้างนอกก็ อ๋อ
通过支付成功。
ทำไมมันถูกจังเลยอะแล้วกลิ่นมันเป็นไงตอนที่พี่รี
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
หรอเฮ้ยเดี๋ยวลองดูดิหนูลองแกะเลย
อ๋อ มันไม่ต้องแกะหรอก เดี๋ยวเขาจะหาว่า
อ๋อ
หนูไม่ซื้อหรอก
เออก็จริงเฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็นหนูฝากได้ไหม เฮ้ยแต่ของเขาที่ขาย500เลยนะ
ก็ใช่ไงก็
อันนี้50
เมื่อวานพวกพี่ถึงซื้ออันละ20ไง
อืม อืม ค่ะ10 หยวนจริงเหรอจริงหนูจะพูดเล่นทำไม10 หยวน
20หยวนก็ว่าถูกแล้วนะอันนี้
ใช่ นี่10 หยวนหนูเพิ่งสแกนจ่ายไปเอง50 บาท
เท่าตัวเลยนะ
เนี่ย เท่าตัวเลยเหมือนกันเลยอะ
ไหนไม่รู้ตรงไหนไม่รู้ที่ทาง
ถ้ามาเองเหนื่อยกว่านี้อีก
ได้
ไหนต้องต่อรถลากกระเป๋าอีกโอ้ย หนัก
ข้ามถนนข้ามถนน
มาค่ะ
ข้ามเลย
ข้ามเลยจริง
แต่ดีกลุ่มนี้น่ารัก
จริง
จริงน่ารักทุกคนเลย
คือแบบน่ารักมากน่ารักทุกคนคือแบบ
เหมือน
เขาแบบดูแลดีมากดูจนที่ดูหนูเกรงใจเขามากเขาไม่ยอมให้หนูถือกระเป๋าเลยเว้ยเขาบอกว่าเดินไปเฉยๆให้ถึงห้อง
โชคดี
ไม่ว่าจะเป็นถุงแต่กระเป๋าก็คือลากให้หมดเลยเยี่ยม
ยังโชคดีหน่อยเออเจอกลุ่มนี้
ถึงร้านสุกี้แล้ว เดินมาเป็นกิโลเลย ถึงแล้ว ก็ ร้านนี้ ร้านสุกี้แซลมอน ถึงแล้ว ไหวไหมทำไมเป็นแบบนั้น ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ ป่ะค่อยๆไป จะได้นั่งพักแล้ว โอเคถึงร้านแล้วถึงร้านแล้วถึงร้านแล้วเย้ โอ้ แซลมอนแบบแซลมอน แซลมอนน้ำจืด แซลมอนโอ้น้อง แล้วก็มันโถ แล้วก็ นี่ อันนี้คือเสิร์ฟทุกมื้อ เบียร์ เดี๋ยวเราเริ่มทานกันเลย โอเคทุกคน เราเข้ามาถึงห้องพักแล้ว เราจะพักที่นี่2 คืน ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านใน นอนที่นี่2 คืน โอเค เดินไปดูห้องน้ำ โอ้ ที่นี่มีอ่างอาบน้ำด้วยทุกคน โอเค วันนี้ จะได้อาบน้ำแล้วหลังจากเมื่อวานที่ไม่ได้อาบมา อาบน้ำสระผมให้ชื่นใจเลย เนี่ยขนาดอยู่จีนยังบ่นร้อนร้อนร้อนแล้วกลับไทยไม่ร้อนอย่างนี้เหรอวะ พักผ่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้อง ออกเดินทาง ตี 5:30จะตื่นก็คือเวลาที่เรามาเนาะมันก็จะมี morning call ที่พี่ไกด์ตุลจะโทรปลุก ทุกห้องเลย ทุกห้องพัก ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องตื่นเช้ามากๆ และแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ออกซิเจนครับผม เมื่อวานใช้หมดไป2แล้ว ซึ่งไม่พอมันหมดแล้วก็เลยต้องซื้อเพิ่ม ซึ่งตอนนี้ก็กินยาจีน อ่ะ ยาจีนอันนี้กินไปแล้ว เหลือยาแผนปัจจุบันยังไม่ได้กิน คุณลุงเป็นห่วงบอกว่าก็จัดไปเลยทั้งแผนจีนทั้งแผนปัจจุบันเอาให้มันครอบคลุม ก็เลยกินผสมกันเลยตอนนี้ถามว่าดีขึ้นเยอะไหมค่อนข้างเยอะ เยอะเลย ตอนแรกก็คิดว่าจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันหมดแรงเลยเว้ย คือแบบสภาพคือโทรมมาก ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ไปต่อ สู้กันต่อไป แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะ ไปพักผ่อนแล้ว บ๊ายบาย